สวัสดีครับ วันนี้วัน พฤหัสนะครับ ผมว่าจะมาสาธิตวิธีการโกนหนวดให้ดูนะครับ คือหนวดอันนี้ผมไว้มาตั้งแต่วันเสาร์ นะครับ โกนครั้งสุดท้ายคือวันศุกร์ที่แล้วนะครับ ก็ได้พอสมควร อุปกรณ์วันนี้ก็จะมี นี่ครับ Gillette เป็นโฟมโกนหนวดนะครับ มีดโกนอันนี้ Gillette Vector ใบมีด2ชั้นนะครับ สุดท้ายตบด้วย After Shave Balm นะครับ ขั้นแรกเราก็ทำให้หน้าเราเปียกนิดหน่อย นี่ครับ ทาให้ทั่วนะครับ มันจะช่วยหล่อลื่นเวลาเราโกนหนวด คือมันจะดีกว่าสบู่ อันนี้กลิ่นมะนาวด้วย นะครับ Gillette Vector ใบมีด2ชั้นนี่แกะได้นะครับ เปลี่ยนใบมีดได้ ก็โกน เราคนที่ไม่ค่อยมีหนวดเคราเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหา คือเขาก็จะโกน 2-3 วันที แต่คนที่มีก็จะโกนทุกวันนะครับ คือถ้าจะไว้หนวดไว้เคราเนี่ย ถ้าหน้าไม่ได้อย่างบอยปกรณ์เนี่ย ผมว่าอย่าไว้เลยดีกว่า เหมือนอาแปะดีๆนี่เอง มีถึงคอครับ ระวังนิดนึงนะครับ บางทีถ้าเราออกแรงมากเกินไปอ่ะ มันจะบาด เลือดออกเป็นซิบๆแล้วเวลาเราล้างมันก็จะแสบ เป็นไงครับ ชำนาญไหมครับ โกนทุกวัน เช็คความเรียบร้อย โอเค ไงครับ ดูดีขึ้นมาบ้างไหม แอน หน้าใสขึ้นเห็นไหมครับ ทีนี้หลังจากโกนหนวดเนี่ยมันก็จะมี ระคายเคืองเวลามีดโกนเราไปปาดผิวหนังเรานะครับเราก็จะต้องใช้ นี่ after shave balm นะครับทา นอกจากทำให้หน้าเนียนใสแล้วเนี่ย มันก็ช่วย ไม่ให้เราระคายเคืองนะครับ ซ่อมแซมผิวหนังส่วนที่ถูกขูดออกไป ทาได้ทั่วผิวหน้า เป็นไงครับ หล่อแล้ว